และภาพก็แน่นมากคือแบบว่าภาพคือเต็มหน้ากระดาษดูรูปตาเปื่อยอะ เราซื้อมาเพื่ออะไรวะ ไม่ได้หมูหมูนะทุกคน ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงชั้นวางหนังสือ จากคลิปที่แล้วที่เราได้บอกว่าเฮ้ยเราจะเราตั้งชื่อช่วงรีวิวหนังสือให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ใต้คลิปแบบเออแนะนำชื่อช่วงอะไรประมาณนั้นก็เสียงตอบรับดีมากๆทุกคนก็มีคนแห่มาคอมเมนต์เต็มเลย เราก็เลยคิดชื่อช่วงขึ้นมาเองนะฮะทุกคนก็ได้เป็น ชั้นวางหนังสือนะครับผมชั้นวางชั้นอะชั้นวางหนังสือ วางเลย จากคลิปที่แล้วที่เราได้รีวิวหนังสือเรื่องเล่าจากดาวอื่นของพี่อะตอมปกรณ์ไปนะฮะคลิปนี้เราจะมารีวิวหนังสือเล่มที่สองของพี่อะตอมปกรณ์นะครับผมนั่นก็คือ <laughs> ทานตะวันบนดวงจันทร์นะครับเพื่อนๆ หนังสือเรื่องทานตะวันบนดวงจันทร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าขนาดเล่มเนี่ยคือไซส์ใหญ่ อยู่นะก็ไซส์ใหญ่กว่าเรื่องอื่นของพี่อะตอมปกรณ์เล่มนี้จะใหญ่สุดนะฮะแล้วดีไซน์ก็จะมีความเรียบง่ายคือแบบมันสวยเว้ยความแบบเอ้ยดอกทานตะวันทานตะวันแต่ว่ามีปัญหานิดหนึ่งก็คือเราอ่านแล้วกาวที่ใช้เย็บหน้าหนังสืออะ มันเหมือนจะหลุดเว้ย คือมันไม่ได้จะหลุดหรอกมันแค่อ้าแล้วอะ ค่อนข้างจะเศร้า ในเล่มนี้นะฮะภาพของเขาก็จะเป็นภาพสีทุกหน้าเลยทุกคนก็จะเป็นภาพสีทุกหน้าเลยพอมันเป็นภาพสีแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสวยกว่าหนังสือเรื่องเล่าจากดาวอื่นที่เป็นภาพขาวดำนะคือด้วยลายเส้นของพี่อะตอมเนี่ยคือเป็นแบบดูโกโก้นิดหนึ่งนะครับพอไม่ได้ลงสีเนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนเผานิดหนึ่งแต่ว่าพอลงสีปุ๊บกลายเป็นว่างานตั้งใจเลยทันทีนะฮะดูเป็นงานที่แบบพิถีพิถันเลยทันทีและภาพก็แน่นมากคือแบบว่า ภาพคือเต็มหน้ากระดาษกินหนึ่งหน้าไปเต็มๆเลยแล้วก็มีหลายหน้ามากคือแบบว่าไม่เหมือนนิยายบางเล่มที่เล่มหนึ่งมีภาพแค่สองสามภาพสี่ภาพห้าภาพอะแต่นี่คือมีเป็นสิบสิบภาพเลยเว้ยท่านผู้ชมดูรูปตาเปื่อย คือเราจะยิ้มแปลกๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราอะไปถอนฟันมาแล้วก็เราเจ็บมากคือเราถอนฟันใช่ไหมมันก็เจ็บรูฟันแล้วก็เจ็บฟันซี่อื่นแล้วก็เจ็บฟันคุดอีกแล้วก็เป็นร้อนในใต้ลิ้นแล้วก็เป็นแผลที่ข้างลิ้นนะฮะ ครบตอนนี้คือเราเจ็บปากมากทุกคนอาจจะยิ้มแปลกๆนิดนึงนอกจากรูปภาพที่มันแน่นเต็มหน้ากระดาษแล้วมีหลายหน้าแล้วนะท่านผู้ชมเนื้อหายังแน่นอีกคืออยากจะเปิดให้ดูว่าแบบอัดๆอะโอเคเรื่องรูปร่างหน้าตาก็ข้ามไปก่อนละกันเพราะว่ามันก็ มีอะไรประมาณนี้แหละทุกคน ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องเนื้อหาข้างในกันดีกว่านะครับทุกคน หน้าปกเนี่ยทุกคนหน้าปกคือไม่มีอะไรเลยนอกจากทานตะวัน แล้วก็ข้อความที่เขียนว่าทานตะวันบนดวงจันทร์ข้างหลังก็ไม่มีบอกเกริ่นเนื้อเรื่องอะไรเว้ยบอกเหมือนกับว่าพูดให้เราสงสัยอะว่าแบบเอ้ยอะไรวะอะไรทานตะวันอะไรดวงจันทร์อะไรตามหาแสงสว่างอะไรไม่เข้าใจแล้วแบบอุ้ยฉันจะเดินไปกับตัวละครหรออะไรงงงงงงคือเราก็เป็นงั้นเลยเราไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องมันคือเรื่องอะไรคืองงมาก งงไม่รู้ว่าเรากำลังจะอ่านอะไรคือมันทำให้เรารู้สึกว่า เราซื้อมาเพื่ออะไรวะ เราซื้อมาอ่านอะไร ฉันซื้อมาเพื่ออ่านอะไร ฉันไม่รู้ว่าอ่านอะไรมันคือหนังสือนิยายเหรอ หรือว่าหนังสือการ์ตูน หรือหนังสือนิทาน คือไม่เข้าใจเลยว่าอะไรยังไง แต่ว่ามันก็จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะลึกลับนะเว้ยลึกลับแบบงงๆอ่ะเอ้ยมันไม่ใช่แย่นะเว้ยเรามันงงแบบเฮ้ย นอกจากที่เราจะเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยเรายังต้องแบบหาคำตอบให้ตัวเองว่า ฉันกำลังรับรู้เรื่องอะไรอยู่มันงงเว้ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดาที่อยู่ดีก็ไปเดินตามร้านหนังสือเนี่ยเราเห็นแล้วก็คงจะไม่ซื้อเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าถ้าเกิดเราพอที่จะไปดู teaser มานิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเข้าใจว่าเอ้ยมันคือวรรณกรรมนะอะไรแบบนี้เอาเป็นว่าดูรีวิวนี้แล้วก็น่าจะรู้นะว่ามันคืออะไรก็น่าจะตัดปัญหาเรื่องเรื่องนี้ไปได้แล้วนะครับพอเราเปิดเข้ามา ปุ๊บปุ๊บ มันก็เข้าเนื้อเรื่องเลยมันก็เข้าเนื้อหาเลยเว้ยพวกเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะขอไม่ spoil แล้วกันนะครับเราก็จะพูดแค่ในส่วนที่พี่อะตอมเขาเคยพูดออก YouTube แล้วกันนะครับ หนังสือเล่มนี้นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่เดินตามหาแสงสว่างนะฮะแล้วก็ต้องต่อสู้กับความมืดไปด้วยเราก็จะต้องคอย เดินไปกับน้องเขาคอยที่จะก้าวไปกับน้องเขาเปิดหนังสืออ่านทีละหน้าทีละหน้านะฮะ เปิดหนังสืออะไรไม่เข้าใจตามหาแสงสว่างอะไรเด็กคือใครความมืดคืออะไรงงใช่ไหมทุกคนเออตอนแรกเราก็งงนั่นแหละคือพอเราอ่านจริงๆแล้วอะแล้วเราพอเราอ่านเสร็จแล้วเรากลับดู teaser เนี่ยเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยทุกอย่างใน teaser มันมีความหมายหมดเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นน้ำสีดำน้ำสีขาวสีน้ำเงินสีเหลืองทานตะวัน อะไรต่างๆนานาคือทุกอย่างคือมันไม่ใช่อยู่ดีเขาจะเอามาทำเป็น teaser เว้ยคือเขามีการนำส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องเนี่ยเอาไปใส่เว้ยคือมัน ไม่ได้หมู่หมู่นะทุกคน ก็เอาเป็นว่าหนังสือเล่มนี้มันก็จะเป็นวรรณกรรมคือเรียกอย่างว่านิยายนั่นเองทุกคนมันก็จะเป็นนิยายเรื่องหนึ่งมันจะไม่ใช่ว่าสาระจ๋าอะไรมันคือนิยายเหมือนเราอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์แต่นี่คือเป็นนิยายแบบหนึ่งเล่มจบอะไรประมาณนั้นเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งที่ตามหาแสงสว่างต้องสู้กับความมืดแล้วก็เรื่องนี้มีเวทมนต์คำใบ้ก็จะมีแค่นี้นะฮะทานตะวันดวงจันทร์อะไรประมาณนั้นแค่นั้นก็คำใบ้ของเรื่องนี้มันก็จะมีแค่นั้นแล้วก็ต้องเข้าไปไขคำตอบให้มันกระจ่างขึ้นแล้วกันนะครับเออเราก็พูดอะไรไม่ได้มากก็พูดได้แค่นี้แหละเอาเป็นว่าต่อไปเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังอ่าน คือทุกคนอยากจะบอกว่าถึงมันจะเป็นคนไทยเขียนใช่ไหมพี่อะตอมเขียนที่เป็นยูทูบเบอร์แต่เรื่องนี้ไม่ได้หมูเลยนะเว้ยคือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยภาพมันเด็กมันดูเด็กๆแล้วก็ในเรื่องมันก็คือเด็กใส่ผ้าคลุมสีเหลือง blah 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 แต่ว่าเอาจริงมันไม่ได้เด็กเลยมันมันค่อนข้างจะสำหรับเรานะ เราค่อนข้างจะรู้สึกว่าคุ้มอยู่เหมือนกันคุ้มเลยแหละคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบความแบบจะพูดยังไงความหักมุมความว้าวความแบบอุ้ย แล้วอยากจะบอกว่าเราอ่านไปไม่รู้นะว่าเราเป็นคนที่มีจินตนาการสูงหรือเปล่าคือแบบการบรรยายของพี่อะตอมเนี่ยคือเรียกได้ว่าทำให้เราคิดภาพออกกลายเป็นหนังฟอร์มยักษ์สามภาคต่อที่ฉายในโรงภาพยนตร์ กูเพื่อนเวอร์ไปเปล่าวะคือจริงๆเว้ยคือเข้าใจไหมคนที่ติดหนังที่ ซี จี เยอะๆอย่างเราเนี่ยมาอ่านนิยายที่บรรยายทุกอย่างให้เราเห็นภาพอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบโอ้ว้าวอะไรแบบนี้อยู่แล้วทุกคนเนื้อเรื่องก็ไม่ได้กระจอกเลยเนื้อเรื่องแบบว่ามีการหักมุมมีความว้าวมีความแบบ โอ้ อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าเออช่วงแรกๆเนี่ยอ่านมาค่อนข้างจะสนุกและดู dark ๆช่วงแรกจะดูแบบคำถามเยอะแยะมากมายเข้ามาในหัวนะฮะแล้วก็ไปอีกช่วงหนึ่งมันจะเป็นช่วงที่เริ่มรู้สึกว่าน่าเบื่อมันเป็นน่าเบื่อแบบไม่ใช่ว่ามันไม่น่าสนใจนะมันเป็นน่าเบื่อแบบว่ามันมีความสุขเกินไปอะไรประมาณนั้นแล้วก็ ก็หักมุมนะฮะหักมุมแล้วก็ชวะไปอีกทีชวะไปอีกทีแล้วก็ความยิ่งใหญ่อลังการก็จะตามมามันกระเถิบเข้ามาในธีมของเรื่องมากขึ้นด้วยคือเราไม่อยาก spoil เราจะพูดแค่นี้แล้วกันนะคือทุกอย่างมีเหตุมีผลมีคำตอบทุกอย่างมีแนวคิดของตัวเองคือมีการเล่นกับผู้อ่านแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยขนลุกคือขนลุกมากตอนที่แบบว่าอ่านแล้วไปเจอช่วงที่มันเล่นกับผู้อ่านอ่ะคือไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบหรือไม่ชอบแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราชอบนะคือตอนแรกที่เราซื้อมาอ่านเนี่ยเราไม่คิดว่าพี่อะตอมจะแต่งนิยายแนวนี้เว้ยเราคิดว่าจะเป็นแบบแค่นิทานก่อนโตอะไรแบบนี้แต่ว่ากลับกันเราได้มาอ่านอะไรที่แบบไม่คิดว่าพี่อะตอมจะแต่งอ่ะคือมันดีทุกคนก็อยากให้ทุกคนลองอ่านดูถ้าเกิดว่าชอบอะไรแนวแฟนตาซีอยากให้ลองซื้อมาอ่านถ้าชอบนิยายแฟนตาซีอยากให้ลองซื้อมาอ่านจริงๆนะทุกคนก็ไม่แย่เลยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนเบื่อการอ่านนิยายขี้เกียจอ่านต้องการชอบอ่านการ์ตูนอะไรแบบเนี้ย คือทุกคนต้องเข้าใจว่านิยายกับการ์ตูนมันคนละอย่างด้วยทุกคนจะแบบว่าเฮ้ยฉันชอบอ่านการ์ตูนนะทำไมมันมีแต่ตัวหนังสือคือมึงรู้ว่ามีแต่ตัวหนังสือมึงจะซื้อมาทำไมเลยอีดอก หนังสือนี้นะฮะก็ราคาอยู่ที่สองร้อยหกสิบห้าบาทนะครับก็ตอนที่ซื้อมาเนี่ยลดเหลือประมาณสองร้อยกว่าๆแต่จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ลองไป search หาตาม Shopee Lazada ก็ได้ตามเพจหรือว่าตามเว็บไซต์ก็ได้นะฮะสำนักพิมพ์สิบเอ็ดมิลลิเมตรได้ครับผม สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอยากให้นัดรีวิวหนังสือเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้แต่ว่าขอรีวิว <laughs> ขอรีวิวหนังสือพี่อะตอมอีกสามเรื่องก่อนแล้วกันก็จะมีเรื่องเรื่องเล่าจากดาวตกโฮมรูมแล้วก็ลงทางกลางปุยเมฆนะสามเรื่องนี้ก็ใครอยากดูรีวิวอีกก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด่าด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเจ็บปากก่อนนะครับ เพราะ เจ็บมากถอนฟันมาเจ็บมาก ไปแล้วบ๊ายบาย